สวัสดีนะครับ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่2นะครับผมตอนแรกครูแบงก์ก็กะว่าครูแบงก์ก็จะสอนออนไลน์นะครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยมันติดภารกิจนะครับผมไหนจะอบรมไหนจะถ่ายคลิปช่วยครูท่านอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าอาทิตย์นี้ก็คงยาวไปแล้วกันคงไม่น่าได้สอนออนไลน์แล้วนะครับผม เรามาดู กันว่าวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องอะไรนะครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องเดิมนะครับผมเรื่องการดำเนินการเลขยกกำลังนะครับผมคงจะเบื่อกันแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้ครูแบงก์ก็น่าจะคิดว่าน่าจะใกล้จะจบแล้วล่ะนะครับผมวันนี้เราก็จะพาไปเจอ อุปสรรคของใครหลายๆคนที่เห็นโจทย์แล้วเราก็ต้องบอกว่า อะไรครับเนี่ยเวลาเราเห็นโจทย์ประมาณนี้ที่มันมีเศษส่วนมีเลขยกกำลังเนี่ยทุกคนก็จะแบบอะไรครับเนี่ยอย่างเงี้ยเลยอะไรเนี่ยแต่ว่าในความที่มันดูเหมือนยากเนี่ยมันจะไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเราเข้าใจมันนะครับเป็นประหลอกไปเนาะเข้าใจเป็นแบบเป็น step step ไปเนาะนะครับผมอย่างแรกเลยเราสังเกตเห็นอะไรไหมว่าในตัวโจทย์เนี่ยครับผมเราค่อยๆวิเคราะห์โจทย์ไปนะในตัวโจทย์นะครับผมสังเกตไหมว่าทุกตัว ตัวฐานนะทุกตัวมันเป็นเลขคู่หมดเลยนะครับผมแล้วส่วนใหญ่เลขคู่เนี่ยมักจะหารอะไรลงตัว2ลงตัวใช่ไหมครับจะต้องมี2เนี่ย ร่วมอยู่ในตัวร่วมนั้นด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็เลยดึงประโยชน์จากข้อนี้มาใช้ บางอันบางเล่มอาจจะไม่ทำแบบครูก็ได้นะครับผมอาจจะทำวิธีที่แตกต่างกันแต่ว่าผลลัพธ์มันจะได้เหมือนกันแต่ครูแบงค์คิดว่าวิธีนี้น่าจะง่ายสำหรับพวกเรานะครับผมเอาแบบแรกเลยครูแบงค์ก็ตีทุกตัวให้มันเป็นฐาน2ให้หมดเลยนะครับอย่างเช่น8ตัวนี้ใช่ไหม8เนี่ยครับผม8มันเกิดจากอะไรคูณกับอะไรมันเกิดจาก4คูณกับ2ใช่ไหมเอ่ยแล้ว4คูณ2 2แยกต่อได้ไหมไม่ได้นะครับ4แยกต่อได้ไหมได้นะครับก็จะเป็น2คูณกับ2อีกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมี2ทั้งหมดกี่ตัว1 2แล้วก็3เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้มาเป็น2กำลัง3ตัวนี้ไงเหมือนที่เราเห็นกันตัวนี้ก็เกิดขึ้นจาก8นะดูตำแหน่งนะครับผมมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเนาะอันนี้แบ่งลบก่อนละกัน นะครับอันนี้ไม่น่างงต่อมา4 4กำลัง2ทั้งหมดกำลัง3นะครับแล้วมันออกมาเป็นหน้าตาตัวนี้ได้ยังไง4ตัวเนี้ยนะครับผมมันก็เกิดขึ้นจากการ2คูณ2นะครับใช่ไหม2คูณ2ได้4เราสามารถเขียนให้อยู่ในอีกรูปหนึ่งได้ก็คือ2ทั้งหมดกำลัง2เห็นไหม2ทั้งหมดกำลัง2ข้างนอกก็ยังมีกำลังซ้อนกำลัง ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครูแค่เปลี่ยน4ตัวนี้ให้อยู่ในเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น2แค่นั้นเองต่อมา16อันนี้น่าจะดูยากต้องเขียนแล้วล่ะ16มันเกิดจากอะไรในสูตรคูณ ก็4คูณ4ใช่ไหมลูก4คูณ4 4สามารถแยกต่อได้ไหม ได้ก็เป็น2กับ2 4ตัวหลังล่ะ ก็เป็น2กับ2แยกต่อได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น2เนี่ยมันคูณกันยังอยู่ทั้งหมดกี่ตัว4ตัวใช่ไหมมันก็กลายเป็น2กำลัง4แค่นี้เองนะครับ เนี่ยก็เลยได้เป็นตัวนี้ออกมาเนาะ นะครับอ่ะลบก่อน ลบไปก่อนนะครับอ่ะได้เป็น2กำลัง4แบบนี้อ่ะครูแล้วไอ้ที่ห้อยๆอยู่ตรงกำลัง2ตัวนี้คืออะไร ก็ตัวเดิมของมันแหละครับ ตามโจทย์เลย2กำลังลบ1อันนี้แยกไม่ได้แล้วนะครับ มันเป็นฐาน2เมื่อเราได้ฐานที่เราต้องการอ่ะ เห็นไหมว่า ฐานเหมือนกันทำยังไง ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังไปคูณกัน แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะ มันมีกำลังที่ซ้อนอยู่ในกำลังอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ทำการคูณมันเข้าไป นะครับผมทำ โดยใช้สมบัตินี้นะครับ a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m คูณ n หรือกล่าวง่ายๆเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่กำลังมาซ้อนกันนะนำกำลังของมันนะครับผมมาคูณกันจบ นะครับ อ่ะเราไปดูกันว่าตัวไหนที่มันซ้อนกำลังกันบ้าง นะครับ เช่นตัวนี้เห็นไหมว่ามันมีวงเล็บซ้อนกันเราก็จับการเอา2คูณ2ก่อน2คูณ2ได้อะไร ได้4นะครับ4เอาไปคูณต่ออีก4คูณกับอะไร4คูณ3 4คูณ3ได้12นะครับแต่ว่า3เนี่ยมันติดลบอยู่เพราะฉะนั้น เต็มบวกคูณเต็มลบผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือต้องเป็นลบนะครับก็จะกลายเป็นลบ12ตัวนี้ เนาะอ่ะมีตัวไหนที่ซ้อนกำลังอีกตัวนี้ใช่ไหมตัวข้างหน้านะครับก็จัดการเอาคูณเข้าไป4คูณ2เป็น8แค่นี้เองง่ายๆนะครับไม่ใช่ตรงไหนยากอ่ะเมื่อเราเคลียร์ตัวกำลังที่ซ้อนกันไปหมดแล้วสังเกตเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นฐาน2มันคูณกันอยู่นะครับผมอ่ะถ้ากำลังเหมือนกันฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไป บวกกันใช่ไหมครับผมมันก็จะกลายเป็น2บวก3บวกกับลบ12นะครับข้างล่างก็ทำเหมือนกันเลยในทำนองเดียวกันนะครับผมฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกันนะครับผมฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกันเนาะก็จะกลายเป็น8บวกด้วยลบ1นะครับ8บวกด้วยลบ1ครูแบงก์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครูแบงก์จะเขียนทำไมให้มันหลายหลายอันอีกนะครับผมจริงๆบรรทัดนี้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ <laughs> เขาก็มันตัวเดิมมาแหละครับผม นะครับ ตัวนี้ใช่ไหม เมื่อเราบวกลบกันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับผมเช่น3 2บวก3เป็น5นะครับ5บวกกับลบ7ได้อะไร 5บวกกับลบ7ใช่ไหม <laughs> ลบ7ที่ไหน5บวกกับลบ12นะครับมันก็จะได้เป็นลบ7นะครับมีเงินอยู่5บาทไปซื้อของ12บาทนะครับเงินไม่พอต้องติดหนี้เขาอายุ7บาทนะครับผมอ่ะ8บวกด้วยลบ1นะครับผมบวกเจอลบแบบนี้ให้คิดไปเลยว่ามันคือการลบแน่นอน8ลบ1เหลือ7นะครับผมเอาแล้ว ปกติเนี่ยทุกคนก็จะคิดว่าตอบกันแค่นี้แหละแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับผมมันยังไม่ใช่เราสามารถทำต่อได้ไปอีกอ่ะครูแบงค์โยกมาตรงนี้นะเดี๋ยวบรรทัดมันไม่พอนะครับ ครูแบงค์โยกมาตรงนี้นะนะ ฐานเห็นไหมว่าฐานเหมือนกันเศษส่วนเนี่ยมันคือการหารใช่ไหมครับฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังไป ลบกันนะครับก็จะกลายเป็นลบ7ลบอีก7มีหนี้อยู่แล้ว7บาทด้านไปก่อหนี้เพิ่มอีก7บาทก็กลายเป็นอะไร2กำลังลบ14นะครับผมโดยปกติส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนก็จะตอบกันอยู่แค่นี้แหละแต่ว่าเรายังไม่สุดมันไปได้อีกนะครับ เนี่ยมันไปได้อีกเพราะฉะนั้นทำไมมันถึงไปได้อีกเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่นิยมเขียนเลขที่เป็นเลขชี้กำลังเนี่ยให้ติดลบเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้เป็น สมบัติตัวนี้นะครับ a กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n ก็คือเหมือนว่าหรือกล่าวโดยง่ายเลยนะกำลังมันติดลบตบมันมาอยู่ข้างล่างก็จะได้เป็น1ส่วน2กำลังลบ14แบบนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ะอันเนี้ยไปต่อไม่ได้ละจบ จริงๆแล้ว มันทำอะไรต่อจากเนี้ยไปไม่ได้แล้วนะครับผมเห็นไหมว่าเหมือนมันจะยากแต่จริงๆอ่ะมันไม่ยากเลยนะครับอ่ะถ้าเจอในห้องสอบจริงๆอ่ะสมมติว่าเราตอบสุดแค่นี้นะครับผมอ่ะครูแบงก์ก็อาจจะให้ได้นะครับอาจจะพอมีคะแนนให้ได้หรือจะตอบสุดแค่นี้ครูแบงก์ก็ยังกัดฟันให้คะแนนได้แต่ถ้าอยากได้คะแนนเต็มเนี่ยเอาตัวนี้เลยนะ นี่เอาตัวนี้เลยได้คะแนนเต็มแน่นอนนะครับผม ต่อมานะครับมาดูการบ้านนะครับข้อที่14เนาะอันนี้ช่วยถือว่าช่วยกันบ้านนะครับผมอันดับแรกไม่ต้องคิดอะไรเยอะเขียนโจทย์มาก่อนนะครับผมแล้วรอเขียนเท่ากับต่อไปได้เลยเวลาเราวิเคราะห์โจทย์เนี่ยเราดูดีๆว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโจทย์มันเป็นอะไรบ้างเป็น2กับเป็น3ใช่ไหมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแต่มันจะมีตัวที่แปลกประหลาดแบบแปลกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเลยก็คือ8กับ9ใช่ไหมครับตัวพวกนี้เราสามารถแยกย่อยออกมาได้อีกนะเหมือนที่เราทำในข้อที่แล้วนะครับผมอย่างเช่น8เนี่ย มันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก4คูณกับ2ใช่ไหม4ย่อยได้อีกไหม ย่อยได้อีก4ก็คือ2คูณ2นะครับ2คูณ2แล้วก็คูณอีก2ตัวเดิมของมันตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ตัวเดิมของมันนะครับ หรือเขียนที่อยู่ในเลขยกกำลังก็ได้2กำลัง3แล้ว9ล่ะ9ย่อยได้อีกไหม9มันเกิดจากอะไร3คูณ3 3คูณ3เท่ากับเท่าไหร่3คูณ3เท่ากับ9หรือเราสามารถเขียนให้อยู่ในเลขยกกำลังได้ก็คือ3กำลัง2เพราะว่ามันซ้ำกันอยู่2ตัวแค่นี้เอง นะครับผมอ่ะ เสร็จแล้วอันนี้ครูแบงค์ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครูแบงค์แค่เปลี่ยนจากไอตัวที่วงกลมเนี่ยให้อยู่ในหน้าตาของเลขยกกำลังที่มันมีฐานเดียวกับชาวบ้านเขา นะครับที่มีฐานเดียวกับชาวบ้านเขาแค่นี้เอง นะครับผมอ่ะต่อมาอ่ะดูไปทีละวงเล็บนะครับสังเกตไหมว่าในแต่ละวงเล็บเนี่ยจะมีกำลังที่ซ้อนกำลังอยู่ นะครับผมเห็นไหมเนี่ยกำลัง มีมันติดกำลังที่ซ้อนกำลังอยู่เรามีหน้าที่กระจายนะครับผมกระจายกำลังพวกนี้ไปเลยในทั้งเศษและ ส่วนนะครับผมเนี่ยพวกนี้กระจายเข้าไป นะครับผมกระจายเข้าไปเลยนะครับผมทั้งเศษและส่วนเนาะ กระจายมันให้ครบทุกตัวเลยนะครับค่อยๆทำไปทีละประหลาะหนึ่งนะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเครื่องหมายหารนะเครื่องหมายหารก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะครับผมคูณค่อยๆคูณเข้าไปก่อนนะครับเมื่อ5คูณเข้าไปเห็นไหมว่าครูแบงค์เอา5คูณเข้าไปในทุกๆตัวเลย บรรทัด ก้อนหลังครูแบงค์ก็เอา2เนี่ยคูณเข้าไปในทุกๆตัวเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่คูณเข้าไปในข้างในเฉยๆนะครับผม ต่อมา เสร็จแล้วปุ๊บทำยังไงต่อนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ไม่ได้ทำอะไรบรรทัดนี้ก็ไม่รู้เขียนมาทำไมอีกเหมือนกันงงตัวเองนะครับผมว่าเขียนมาทำไมเหมือนข้างบนบรรทัดบนเด๊ะๆเลย เนาะ งงกาทิ้งก่อนแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่งง นะครับผมต่อมาครูแบงค์ทำยังไงนะครับผมครูแบงค์ก็ นำอุ้ยอย่าเพิ่งลบดีกว่าเอาตัวนี้ไว้เขียนดีกว่าจะได้ไม่ต้องมองภาพไกล นะครับ เอาตัวนี้ดีกว่าเสร็จแล้วปุ๊บเมื่อเรากระจายกำลังเข้าได้แล้วปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามันข้างในวงเล็บเนี่ยมันก็ยังมีกำลังที่ซ้อนอยู่ในกำลังอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นครูแบงค์ก็จัดการคูณเข้าคูณโลดเลย คูณกำลังเนี่ยเข้าไปเลยในทุกตัวนะครับผม นี่คูณหมดเลยนะทั้งสองก้อนเนี่ยเรามองตัวนี้ให้เป็นสองก้อนนะครับคูณเข้าไปเลยทั้งสองตัวทั้งสองก้อนทั้งบนและล่างนะครับ นะครับ5คูณ4ได้20นี่ไงได้ตัวนี้นะครับ5คูณ5ได้25 2คูณ2เป็น4ฝั่งนี้นะ หรือมาดูบรรทัดล่างก็ได้5ตรงนี้คูณเข้าไปในวงเล็บก็เป็น3กำลัง5เหมือนเดิม5คูณ4ได้20นะครับก้อนนี้หมดไปเอามาอีกก้อนหนึ่ง2คูณ2ได้4นะครับผม4คูณ3ได้12ตัวนี้เลยเนาะ6 16คูณ2ได้32นะครับยังไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะดูแค่นี้ก่อนเลย นะครับผม ต่อมา พวกนี้2คูณ2ได้4นะครับ4 2คูณ2เป็น4ตัวนี้แล้วก็4คูณ2เป็น8นะครับผม เนี่ยแค่นี้เลยเสร็จแล้วเราสังเกตเห็นอะไรไหมว่า เอา สังเกตเห็นไหมว่าตัวเนี้ยนะครับผมมันเป็นเครื่องหมายหารใช่ไหม นะครับผมเวลาหารเศษส่วนทำยังไงหารเศษส่วนก็เปลี่ยนหารให้มันกลายมาเป็นคูณใช่ไหมครับนี่ไงเปลี่ยนหารกลายเป็นคูณ เสร็จแล้วกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษก็คือเอาบรรทัดเนี่ยทั้งบรรทัดเนี่ย เปลี่ยนสีปากกาดีกว่าเดี๋ยวพวกแกจะงงกัน นะครับ เปลี่ยนสีก่อน กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะครับผม เนี่ยเอาก้อนนี้กลับกันไปกลับกันมานะครับผม เนี่ยเห็นไหมว่าเรากลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษเราถึงจะได้บรรทัดล่างออกมานะครับส่วนตัวหน้ามันเป็นยังไงก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมมันเป็นยังไงก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละเนาะนะครับ พอเมื่อคูณกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวครูแบงค์ไปต่อเนาะ นะครับอันนี้คือเวอร์ชันที่ครูแบงค์กลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับจากบรรทัดเมื่อกี้แหละยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะ นะครับกลับมาแล้วเรียบร้อยสังเกตเห็นไหมว่าเนี่ยมันเป็นคูณมันเป็นคูณแล้วก็เป็นคูณ มันคูณกันหมดเลยทุกตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปทำอะไรครับ ฐานเหมือนกันคูณกันเนี่ยครูแบงค์กระจายคูณให้ดูก่อนนะว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นคูณอยู่อย่างเงี้ยมันก็คือการคูณเหมือนกันสองฝั่งเพราะฉะนั้นอะไรที่ฐานเหมือนกันบ้างก็จะมีนี่ใช่ไหม2ตัวนี้กับ2ตัวนี้นะครับ แล้วก็3ตัวนี้กับ3ตัวนี้นะครับผมในข้างบนข้างล่างก็มีเหมือนกันเลยนะครับเห็นว่ามันจะมีฐานที่เหมือนกันหรือมีคู่ที่มันเหมือนกันนะครับผม เป็นข้อสังเกตว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยน เลขให้มันมีฐานเดียวกันในขั้นตอนแรกนะครับผมฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกันนะครับผมอันนี้2กับ2ก็บวกกันนะลบ20บวกกับลบ4นะครับผม บวกตามคู่นะอย่าไปบวกมั่วนะตรงนี้เราจะผิดกันง่ายนะครับต่อมาฐาน3ฐาน3มีอะไรบ้างมีกำลัง25บวกกับกำลังเท่าไหร่ลบ8นะครับในส่วนของข้างล่างเองก็ทำในทำนองเดียวกันเลยนะครับเมื่อบวกลบกันเสร็จแล้วก็จะได้ตามนี้เลยนะครับก็ได้เป็น2กำลังลบ24คูณอยู่กับ3กำลัง ลบ17นะครับเราสังเกตอะไรเห็นอีกไหมว่า เนี่ย ฐานเหมือนกันฐานเหมือนกันอีกแล้วอันนี้ก็ฐาน2ใช่ไหมครับอันนี้ก็ฐาน2อันนี้ฐานอะไร ฐาน3นะครับอันนี้ก็ฐาน3เนาะฐานเหมือนกันมันเป็นตัวนี้เศษส่วนใช่ไหม เศษส่วนมันคือเครื่องหมายอะไร มันคือเครื่องหมายหารนะครับผมฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังไปลบกัน นะครับผมครูแบงก์ก็ทำการเอา ฐานที่มันเหมือนกันก็คือฐาน2เนี่ย กำลัง24กับกำลัง32เนี่ยมาลบกัน3เองก็ทำในทำนองเดียวกันนะครับผมเอากำลัง10ต้องเอากำลังบนตั้งก่อนนะครับผมเราถึงจะหารได้เอากำลังบนตั้งเอากำลังล่างลบนะครับผม เนี่ยพอทำในทำนองเดียวกันเราก็จะได้เป็น 2กำลังลบ56กับ3กำลังลบ32คนปกติส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยจะตอบแบบนี้แต่เราไม่ใช่คนปกตินะครับเพราะว่า เราพิเศษใส่ไข่เพิ่มเส้น เนาะอ่ะอันนี้มาปุ๊บ เห็นไหมว่ามันกำลังของมันติดลบนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังติดลบเหมือนกันกำลังติดลบส่วนใหญ่ในคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะไม่นิยมตอบกันเนาะเราก็ไปเปลี่ยนนะครับผมโดยใช้สมบัติอะไรเอ่ยสมบัติ a กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n หรือ จำภาพง่ายๆคือกำลังมันติดลบอยู่ใช่ไหมตบมันลงมาข้างล่างให้กำลังเป็นบวกแค่นั้นเองนะครับผม วันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับผมกับวีคที่7คาบที่2ครับผมการบ้านแบบฝึกหัดข้อที่5นะครับผม12 13แล้วก็14เมื่อกี้ครูแบงค์ช่วยไปแล้วข้อหนึ่งเหลืออีก2ข้อไปทำเอาเองนะอยู่ที่หน้า34นะครับผมแล้วก็อย่าลืมอย่าทำการบ้านเฉพาะวิชาครูแบงค์นะครับผมงานที่ดองเอาไว้มีอะไรบ้างก็จะมีประวัติศาสตร์ภาษาไทยการงานศิลปะ อังกฤษคณิตของครูวิทย์อีกต่างหากเพราะฉะนั้นทำมาให้เรื่อยทำมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ไปก่อนนะครับผม ก็เจอกันนะครับหน้า see you again บ๊ายบาย